แม่ชอบกินเคียร์มากเลย ถ้าแม่ได้กินคงจะหายโกรธแล้วแน่นอน คุณยาย นี่ของแม่นะคะ แต่ว่าหนูจะเอาให้ยายทีหลังนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย วันเกิดหลานแท้ๆ แต่กลับเป็นห่วงคนอื่นเขา แล้วนี่ไม่จัดงานเลยเหรอ เมื่อไรจะทำอะไรเพื่อตัวเองสักทีนะ แล้วหลานก็ไม่ได้ผิดด้วย แม่หลานยังไม่ยอมให้หลานฉลองงานวันเกิดตัวเอง ทำไมจะต้องว่าแม่หนูด้วยล่ะคะ แม่นะให้ความสำคัญกับทุกคน แล้วก็กับทุกๆอย่างด้วย หนูจะฉลองได้ยังไง ถ้าหากว่าแม่น่ะ ยังโกรธหนูแบบนี้นะ อย่างนั้นเหรอ แต่ยายไม่เคยเห็นหลานให้ความสำคัญกับใครเท่านี้มาก่อนเลย ไม่เคยเห็นเลยนะ หลานไม่ได้รับความรักจากพ่อเพราะอะไร เพราะแม่ของหลาน เพราะแม่ของหลานเป็นแบบนี้ พ่อหนู เขาไม่เคยมาหาหนูเลย ตอนที่เขายังมีชีวิต และตอนนี้เขาก็ตายไปแล้ว มาฮิยาเชียวนะ อย่ากล้าดีว่าพ่อของหลานนะ หนูขาดความรักของแม่ และหนูก็ต้องการความรักของพ่อ แต่ว่าพ่อหนูเขาไม่เคยที่จะสนใจหนูเลย หนูจะเป็นยังไง ถ้าหากว่าหนูไม่มีแม่คนนี้ แม่น่ะเป็นคนสู้เสมอนะคะ ให้หนูได้รับความรัก โดยที่หนูรู้สึกไม่ขาดหายอะไร แม่เป็นมากกว่าป้าคนหนึ่ง แม่ไม่เคยทำให้หนูคิดว่า แม่เป็นแม่เลี้ยงของหนู หนูมองว่าแม่เป็นแม่แท้ๆของหนูนะ แล้ววันนี้ แม่ก็อารมณ์ไม่ดีก็เพราะว่าหนูอีก หนูจะทำยังไงดีล่ะคะ หนูจะต้องง้อแม่ให้ได้เลย เพราะว่าไม่มีใครจะรักหนูเท่าแม่แล้ว ไม่มีใครรักแม่เท่าหนูด้วยเหมือนกัน ไม่มีทาง แล้วหนูเองก็เชื่อเหมือนกันนะคะ ว่าแม่น่ะก็รักหนู เดี๋ยวหนูมานะคะ
นี่เลยครับ อีกปีเดียว ปีหน้ามาฮิจะอายุ 21 และสมบัติทุกอย่างก็จะเป็นของเธอ แล้วเธอจะโอนทุกอย่างให้กับคุณ
เห็นไหมล่ะ ว่าวันนี้จะต้องขายหน้าเพราะมาฮิแค่ไหนฉันขายหน้าออกทีวี โง่อะไรขนาดนั้นนะโง่จริงๆเลยฉันรอไม่ไหวแล้วนะ ฉันรอไม่ไหวจริงๆฉันไม่รู้ว่าฉันต้องขายหน้า อีกนานแค่ไหนในปีหนึ่งเนี่ยฉันต้องขายหน้า
คุณครับ แล้วทำไมไม่ใช้อีกแผนล่ะ ให้เธอแต่งงานสิ
แนะนำได้ดีนะ แต่เพื่ออะไรล่ะ เราต้องหาชายให้เธออีก และชายคนนั้น จะต้องทำทุกอย่าง ตามที่ฉันสั่ง ต้องฟังคำสั่งฉัน
สบายดีไหม ฮะร้านดีๆแบบนี้ไหนขอเมนูหน่อยสิ
ได้เลยนี่ราคาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไง
ไหนอะ ข้างๆเค้กว่ายังไงนะเนี่ยแพ้ขนาดเนี้ย
ก็ชิมก่อนสิของดีมากเลยนะ
ฉันไม่สนหรอกนะฟังนะ เราไปกินมัฟฟินกันดีกว่าเด็กๆ
ไม่เอาอะไม่เอาไม่เอาจะกินเค้กเออพี่ครับ
อยากกินเค้กเหรอ
ได้โปรดใช่ใช่
ถ้าเพื่อนฉันต้องการแบบนี้แล้วก็ฉันก็จะซื้อให้กันแล้วกัน จะกินอะไรก็หยิบเอาเลยแล้วกันนะ
เย้ ใจปั้มสุด
เอาละเร็วสิเร็วเลย
นี่ครับ
จะได้กิน
ฉันต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ล่ะ1,000เหรอ
ใช่ครับ
อืม
เฮ้ย ค่อยๆหย่อนนะ โอเค เก็บเงียบเป็นความลับ
โทษทีนะ
ครับผม
คิดว่าฉันโง่หรือไงฮะคิดว่าเด็กพวกนี้เนี่ยจะมองไม่ออกหรือไงว่าในนี้เนี่ยมีอะไรนี่อะไรกันเนี่ย
โอ้โห
ฮะใส่แมลงสาบลงไปได้ยังไงฉันไม่เอาหรอกนะฉันจะตำรวจมาปิดร้านฉันจะแจ้งตำรวจด้วยรอแป๊บนึงนะฉันจะเรียกตำรวจตอนนี้เลย
เดี๋ยวก่อนนะ นี่อย่าบอกตำรวจนะเดี๋ยวเอาเค้กใหม่ให้นะ เดี๋ยวเอาก้อนใหม่ให้เลย
โอเคทุกอย่างเนี่ยปกติครับคุณตำรวจแค่นี้นะ
ไปตามแผน
นี่เลย
อันนี้ เอาอันใหม่นี่ แต่ เค้กแค่อันเดียวเองเหรอ
นี่ท่าน
จะว่าอะไรอ่ะ เมื่อกี้เค้กเรามีแมลงสาบมันไม่ใช่ที่ไหนอ่ะถ้าเด็กๆเป็นอะไรไปใครจะรับผิดชอบอ่ะนายรับผิดชอบไหวหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่เดี๋ยวผมเอาให้อีกนะ
ฉันจะเอาอีกนะ
นี่เลย
อย่ามาทำเป็นหัวใสนะ
โอ้ย
เด็กๆอยากจะกินอะไรอีกไหมลองคิดมาสิ
โอ้โห
โอ้ยอยากได้อันนี้ 4 ชิ้นเลยอ่ะ 4 ชิ้น4 ชิ้น
เอาอันนี้สี่ชิ้นสี่ชิ้นฮะ
เอาขนมพายอีก4 ชิ้นไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจจริงๆนะ
อ๋อได้เดี๋ยวเอาให้นะเดี๋ยวก่อนนะ
<coughs>
นี่เลย
เอาละโอเคเด็กๆถือเอาไว้ เอานี่ถือไว้ถือเอาไว้นะเราจัดปาร์ตี้กันคืนนี้ ใจดีจริงๆเลยลุงเนี่ย โทษทีนะ ขอให้พระเจ้าให้พรลุงนะขอให้ร้านมีแมลงสาบตลอดไป
โอ้โห
ใจดีแบบนี้ขอบคุณเขาสิเด็กๆครั้ง
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โห
หน้านะเราจะลองรถใหม่อะไปกันเถอะ
เกือบหมดแล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ
แม่คะ ไม่อยากจะเจอหนูเหรอคะ หนูมาหาแม่พอดีเลยแม่จะได้มีความสุขนะคะ แล้วหนูก็เอา เคียร์มาให้ ถ้าหากว่าแม่กินเคียร์นี้แล้วก็หนูว่าแม่จะต้องให้อภัยหนูอย่างแน่นอนหนูมั่นใจเลยนะคะแม่
ใจดีจริงๆเลยนะหมาฮิ แต่แม่กำลังคุยเรื่องสำคัญอยู่นะสิ ตอนนี้อย่ามากวนแม่เลยนะ
หนูขอโทษนะคะ
วางเคียวไว้ตรงนั้นเลยเดี๋ยวแม่จะกินทีหลังโอเคไหมล่ะ
ได้เลยค่ะแม่
ขอบใจจ้ะ
โอ้ย
พี่ฮะดูนี่สิ
อะไรเล่าก็เค้กไง
มันคือเค้กแต่ว่าเค้กของใครกันเล่า
ชื่อใครเนี่ยสุขสันต์วันเกิดมาฮิ
พี่ฮะ แล้วใครคือมาฮิ
ใครกันนะ
บอกเรามาเลย
ก็คืออนาคตพี่สะใภ้ไง
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
จะไปรู้ได้ยังไงแล้วเธอคือใครอ่ะชื่อก็เขียนอยู่ว่าชื่อมาฮิ ใครกันฉันก็ไม่รู้อ่ะ เราทำพลาดอีกแล้วเราเอาเค้กคนอื่นเข้ามา ทำไงดี
ไม่เป็นไรไม่ว่ามาฮิคือใครเราก็กินไปเถอะนะ
มันไม่แฟร์นะ วันนี้วันเกิดของเธอเค้กเป็นของเธอเราจะตัดเค้กเธอได้ยังไงเล่าฉันมีหลักการนะใช่ไหม จะทำอะไรก็ทำแต่อย่าขัดหลักการตัวเองเด็ดขาดเลยฮะ
ไม่เอานะตัดเค้กเถอะนะพี่เราไม่ได้ขโมยมาสักหน่อยเราหยิบมาผิดอ่ะ
ใช่ใช่
เหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ก็ใช่อ่ะเราไม่ได้ขโมยเข้ามานี่ แสดงว่าเราก็ไม่ผิดสินะ
อ๋อไม่
ไม่ผิดเลยพี่ไม่
เลย
งั้นตัดเลย
ผิดเลย
ใช่
ใช่ใช่
เราฉลองวันเกิดมาฮิกันเหรอ
ใช่
ใช่
งั้นเรามาฉลองวันเกิดให้มาฮิกัน
ลุย
เฮ้บัฟลา ฉันจะจุดเทียนยังไงกันล่ะเนี่ยไปเอาไม้ขีดมาสิไปเอามาเลย
ได้เลยพี่
เป็นตูเอาไม้ขีดให้เขานะ แล้วขายใช้ใครกันล่ะมานี่สิแล้วฉลองกันอยู่มานี่สิแล้วเป็นตู
เฮ้ย
มาเร็วมาเร็ว เราฉลองวันเกิดให้มาฮิอยู่อะ
ใครกันมาฮิ
จะรู้ได้ยังไงเล่ารู้แค่ชื่อเธอเราเลยฉลองให้เธอ
<laughs>
ฟังนะ <laughs> ฟังนะเด็กๆเรากินเค้กนี่กัน อะเราต้องขอพรให้เจ้าของเค้กเขาด้วยนะ ฮะให้เธอมีความสุขไงโอเคไหม
ก็ได้
โอ
มาขอพรให้เธอกันมาเลย
สุขสันต์วันเกิดนะมาฮิ
Happy birthday มาฮิ Happy birthday มาฮิ Happy birthday มาฮิ
อ่ะกินสิ มานี่ บัฟลากินอีกนะ <laughs> เป็นตัว กินสิ ฟังนะกินขนมนี่แล้วก็แบ่งกับปาเกียด้วย <laughs> ขอให้มีความสุขนะมาฮิ ขอให้มีความสุขตลอดไป ขอให้มีความสุขนะ
ใครกันนะมาเวลาแบบนี้ พระเจ้าค่ะปกป้องฉันด้วยนะปกป้องฉันด้วยพระเจ้าค่ะช่วยด้วยนะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยพระเจ้าค่ะช่วยด้วย พระเจ้าค่ะช่วยด้วยพระเจ้า พระเจ้าค่ะช่วยหนูด้วยนะพระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะช่วยหนูด้วย พระเจ้าปกป้องหนูด้วยนะ พระเจ้าค่ะช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
บ้านสวยนี่
พระเจ้าค่ะช่วยด้วย
โอ้ยไม่เปิดสักที
เฮ้ย
อืม เอา โอ้ โอ้ย
ไม่มีใครนี่นะอะไรกันอะ ใครเอากล่องเค้กมาไว้ตรงนี้นะ แล้วใครกินเค้กของฉันล่ะ ฉันกินไปชิ้นหนึ่งเพราะนี่วันเกิดของเธอ นี่ใครกันนะ เขารู้ได้ยังไงว่าวันนี้วันเกิดเรา นี่คุณคะ โอเค สุขสันต์วันเกิดให้ตัวเอง ขอบคุณนะคนแปลกหน้า
ดีปู ไป ใส่หัวไปได้ละ
ไม่ฉันไม่ไป ทำไมล่ะแกจะทำอะไร
ฉันก็จะสั่งสอนแกยังไงเล่าฮะ
เฮ้เฮ้เฮ้ขาจารย์ถอยไป ถอยไปเลยฉันอยู่นี่แล้วฉันจะจัดการแกเองดีปู กับเพื่อนฝูง มีอะไรกันนะ ชอบโดนซ้อมสินะแกเนี่ยฮะ นี่พี่สาวฉันแกพยายามจะทำอะไรเนี่ย
เงียบไปนะไอ้ขี้แพ้ พี่สาวแกโยนแก้วใส่ฉัน
แก้วที่ไหนล่ะไม่ใช่แก้วสักหน่อย สัทยากลับบ้านไปซะ ฉันจัดการพวกนี้เอง
ไม่เอาการจัดการไอ้พวกนี้มันง่ายมากเลย ฉันเป็นน้องชายเธอฉันต้องปกป้องเธอ ดีปูหาเรื่องอย่างกับเด็กๆเลยแม่ผมอยากจะไปห้องน้ำแม่คาจารแกล้งผม ฉันยืนตรงหน้าแกแล้วเนี่ยสู้แบบชายหน่อยสิถ้ากล้านะแกจะทำยังไงล่ะ
อยากจะรู้ใช่ไหม
จะทำยังไงอะ เฮ้ย
ว่ามาสิแกจะทำอะไรฮะทำร้ายฉันเหรอก็เอาสิเอาเลย
สัทยาจัดการพวกมันเลยเอาให้พวกมันหลาบจำให้พวกมันหายซ่าไปได้เลยนะจัดการมันเลย
ปล่อยนะ
ปล่อยสิ
ปล่อย
แกสิปล่อย
ฉันจะฆ่าแก
ฉันก็จะฆ่าแก
ปล่อยนะ
มาแล้วปล่อยเขา
หยุด
นี่อะไรกันเนี่ยนี่มีอะไรกันไม่รู้แล้วว่านี่เขตของผม
เข้าใจผิดอ่ะเขาเพื่อนรักผมเองอะนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมนี่เพื่อนรักกันเลยอ่ะ
ใช่เลยคิดว่าฉันโง่นะไปเข้าคุกให้หมดเลยไปเลยไปทุกคนเลยไปโกหกที่นั่นไปไปซะเร็วเข้า
ขอ กันไปเลย
ก็ยาน
คุณวาเลีย ผมเป็นตำรวจนะ
ค่ะคุณตำรวจว่ามาค่ะ
ลูกสาวของคุณโกยานน่ะไปสร้างความวุ่นวายที่ไนท์คลับ เธอเนี่ยกลัวทุกคนไปหมดเลย
อะไรนะ
เราจะพาเธอมาที่สถานีตำรวจแล้ว ผมจะลงบันทึกเอาไว้นะคุณรีบมารับตัวล่ะ
โอเคค่ะฉันกำลังไปนะคะคุณตำรวจ
รีบมานะครับรีบมาเลยนะ รีบมา
เราจะต้องไปบอกแม่แล้ว โกยาน แม่คะ แม่คะ แม่คะแม่ไม่รู้ว่าโกยานเป็นยังไงบ้างเราจะต้องรีบไปหาตำรวจ
เป็นอะไรทำไมไม่นอนล่ะมีอะไร
แม่คะโกยาน โกยานอยู่ที่สถานีตำรวจ เราต้องไปค่ะแม่เราต้องไปค่ะ
มานี่เลย
จะกระชากทำไมเรากำลังไปเนี่ย
ไปเลยทั้งคู่เลยไป
แล้ว
เขาล่ะท่านสิ
ทำไมผมคนเดียวล่ะท่าน
เลยแล้วเขาล่ะ
ชั่วมากกว่าผมอีก
เขาล่ะ
ซ้อมเขาเลยท่านจัดการเขาเลย
อะไรกันเนี่ย ระวังไม่เป็นหรือยังไงกันนะ
เฮ้เฮ้เฮ้ฉันนวดให้ฟรีก็ได้นะ นี่สถานีตำรวจนะไม่ใช่บ้านพ่อเธอ
นี่บ้านพ่อเธอเหรอ
โทษทีโทษทีครับท่าน โทษที ไปแล้ว
ไอ้พวกขี้แพ้
โอ้โห
ใจเย็นๆครับ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ใครจะ
บอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันไงออกไป
โอ้โห
อย่ามาเข้าใกล้ฉันนะ ถอยไป ฉันจะจัดการพวกแกให้หมด ฉันจะจัดการพวกแก กล้าดียังไงถึงพาฉันมาที่นี่นะฮะมายุ่งกับฉันทำไม ไอ้พวกขี้แพ้ คนอย่างพวกแกเนี่ยนะมาเป็นตำรวจได้ยังไงกันอะ
อุ้ย
พวกแกกล้าได้ยังไงถึงจับฉันมาที่นี่น่ะ ฉันจะจัดการพวกแกให้หมด
โอ้ย
หลีกไป
โอ้ยนี่โอ้
ฉันจะออกไปจากที่นี่
ระวังนะแก
อย่ามายุ่งกับฉันนะพวกบ้าเอ้ย
โอ้ทำไมอย่างนี้เนี่ยโอ้ย
นั่นน่ะสิ
โอ้พระเจ้านี่เมาสุดๆเลยนะเนี่ย
ฉันจะจัดการพวกแกให้หมด
โอ้ยโอ้ย
คอยดูสิ
พระเจ้าแม่นี่เนี่ยมาจากบ้านคนรวยแน่ๆเลยปากสว่างแบบนี้เหมือนเราเลย <laughs> จัดการทุกคนในสถานีตำรวจสน่วมเลยอ่ะ <laughs> โอ้สวัสดีครับท่าน
อืม เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยมัน้นี่เลยเฮ้ย
ได เอาเฮ้ท่าน
นี่เฮ้ย
ขอบคุณมากนะ
ได้สติสักทีเฮ้ย อยู่กันทั้งคู่นั่นแหละเฮ้ย
เอ้ยปล่อยฉันแบบนี้เลยนะ ฉันจะหนีไปจากที่นี่นี่อย่ามาจับฉันนะ
ลงมาครับ
พวกบ้าเอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันฉันจะจัดการพวกแก
พอได้แล้วนะโกยานลงมาได้แล้ว เธอทำแม่ขายหน้ามากพอแล้วนะ มันไม่ถูกต้องเลยนะโกยานลงมาเดี๋ยวนี้
โอ้พระเจ้าแม่สุดที่รักมารับหนูเหรอคะแม่คะ
โกยานบอกให้ลงมานะ
งั้นเหรอ เงียบไปเลยไป
ลงมาเดี๋ยวนี้โกยาน โกยานหยุดนะลงมาได้แล้ว
กล้าได้ยังไงนะมายุ่งกับฉันนะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
หยุด โกยานพอได้แล้วนะ
ไม่
ลงมาโกยานเธอต้องลงมานะ
ไม่ฉันไม่อยากลงปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
ลงมาสิโกยาน
ไม่
ลงมาโกยาน
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
โกยานทำตัวดีๆหน่อยเอาขามานี่ ลงมานะ ระวังด้วยส่งมือมา ลงมาโกยาน ระวังหน่อย กลับบ้านกัน
เธอมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ย
พอได้แล้วนะโกยานพอได้แล้วไม่รู้ได้ยังไงว่าแม่ต้องอับอายแค่ไหนก็เพราะว่าเธอน่ะ เลิกทำตัวแบบนี้แล้วก็กลับบ้านได้แล้ว
โอ้น่าขำเป็นบ้าเลยน้องสาวที่แสนดี กับแม่สุดที่รัก หญิงที่มีอำนาจแห่งเมืองนี้องค์ลงแล้วจ้า
หยุดนะโกยาน
คุณปายานเซนกุปตา คุณขายขี้หน้าเหรอคะ
พอแล้วโกยาน
แม่น่ะดูตัวเองบ้างสิคะแม่ <laughs> ชื่อเสียงน่ะพังป่นปี้หมดแล้วไม่ใช่เหรอคะ เพราะว่าหนูเนี่ย หนูรู้ว่าแม่ต้องการอะไร หนูรู้ว่าแม่ต้องการอะไรแม่อยากให้หนูหายไปถูกไหมล่ะ อ๋อ ไม่ใช่สินั่นยังไม่ใช่สิ่งที่แม่ต้องการแม่น่ะไม่อยากจะเป็นแม่ของหนูเลยต่างหากล่ะ ใช่ไหม ได้ มันไม่สำคัญหรอกแม่เพราะว่าแม่ไม่เคยให้ความสำคัญกับหนูอยู่แล้วนี่
นี่โกยอด ระวังปากด้วยนะ ขอโทษนะคะคุณตำรวจ ฉันต้องขอบคุณจริงๆ ที่คุณไม่ได้ถือสาอะไร ฉันจะจำวันนี้เอาไว้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฉันจะสั่งสอนเธอเองตอนเรากลับบ้าน